สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้สีสวยมากมากๆนะคะ หน้าจอที่เห็นนะคะ คือสีม่วงนะคะ สีม่วงไล่โทนสีไปน้ำเงินนะคะ ม่วงน้ำเงินนั่นเองค่ะสำหรับใครกำลังตามหาเสื้อวอลเลย์บอลเสื้อแขนกุดนะคะ เสื้อกล้ามเสื้อใส่ซ้อมนะคะ สไตล์ที่ไม่มีแขนนะคะ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ให้ดูด้านหน้าตัวเสื้อก่อนนะคะ สวยๆเลย ทั้งแบบพับเข้าในกางเกงนะคะ แล้วก็แบบปล่อยเต็มตัวนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็เข้ามาดูงานใกล้ๆกันค่ะสำหรับงานด้านหน้านะคะ จะเป็นงานคอวีค่ะ งานคอวีแบบนี้เลยนี่อ่ะสีจริงนะคะจะสวยชัดเข้มกว่าในกล้องอีกนิดนึงนะคะ สีจริงจะชัดกว่านะคะ แล้วก็มาดูโลโก้นะคะ โลโก้นี้นะคะ จะเป็นโลโก้ของลูกค้าอยู่แล้วค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมานะ นครราชสีมานั่นเองค่ะ แล้วก็รูปก็จะเป็นโลโก้รูปแมวอ่ะ cat นะคะ แมว cat แมวน่ารักมากเลย แต่แมวโหดนะ แมวโหดมากเลย <laughs> ก็ความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ให้ดูตรงเบอร์ของนักกีฬานะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เบอร์นะคะ จะมีลายกราฟิกอยู่ในเบอร์ด้วย ซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นงานพิมพ์ลายทั้งหมดทั้งตัวนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์พิเศษอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบมีลวดลายมีกราฟิกเข้ามาที่ตัวเสื้อนะคะ ก็สามารถสั่งมาได้นะคะสำหรับร้านเรามีหลายสไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกเลยค่ะ แล้วก็จะใส่สปอนเซอร์ใส่โลโก้ใส่ข้อความนะคะ จัดได้ทั้งหมดเลย เหมือนกับตัวเบอร์ 12 แล้วก็ 18 นะคะ ถ้าเราพับเสื้อไว้นะคะ จะเหมือนตัว 18 แต่ถ้าเบอร์ 12 เนี่ย ก็คือจะเห็นชายเสื้อแบบเต็มตัวเลย ด้านล่างจะมีลายเส้นขีดสีขาวๆอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีขอบสีน้ำเงินอยู่ด้วย อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของกราฟิกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ฮิตมากๆเลยงานไล่โทนสีนะคะ อย่างในกล้องคือม่วงน้ำเงิน ชมพูน้ำเงิน ชมพูฟ้า ชมพูม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิยมมากทั้งธงทีมนะคะ แล้วก็เสื้อทีมเลยค่ะ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็ติดต่อมาได้นะคะ มาคุยกันก่อนได้ว่าอยากได้แบบไหนนะคะต่อมาค่ะ คืองานด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นสไตล์เดียวกับด้านหน้าก็คือเป็นการไล่โทนสีนะคะ เด่นๆเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีชื่อทีมค่ะ นครชัยทัวร์นะคะ นครชัย 21 ค่ะ อันนี้ก็เป็นชื่อทีมนะคะ เด่นมากเลย เอานอนหนูเป็นตัวอักษรข้างหน้านะคะ แล้วก็เหลือคำว่าคอนชัยทัวร์นะคะ ซึ่งนอนหนูก็ใช้ร่วมกันทั้งบรรทัดบนแล้วก็บรรทัดล่างได้นะคะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะสำหรับเบอร์นักกีฬาเบอร์ 6 นะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเลยว่าเขาจะมีกราฟิกอยู่ที่เลขนะคะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์เช่นกันนะคะด้านล่างสุดก็จะมียินดีให้บริการค่ะ อันนี้คือภาพรวมนะคะ ภาพรวมของงานเสื้อวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับ โอกาสดีๆ ในการผลิตเสื้อหลาย ๆ แบบหลาย ๆ สไตล์นะคะ เพราะว่าความชอบของแต่ละทีมเอกลักษณ์ของแต่ละทีมจะไม่เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ดูดีต่างกันมาก สไตล์ต่างกันมากนะคะ ก็เลือกตามที่ชอบได้ทั้งหมดเลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยค่ะ ใครอยากดูภาพเพิ่มเติมนะคะ งานจริงก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ www.sanamsup.com นะคะ หรือแอดมาที่แอดไลน์ก็ได้ไลน์แอดนะคะ ใส่ตัวแอดก่อนนะคะ แล้วก็คำว่า Pool Sport ค่ะ POOL Pool นะคะ SPORT Sport @pool sport นะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ